สวัสดีจ้ารัตตี้จ้ามากินข้าวนำกัน รัตตี้ ขัวไข่ใส่ปลาส้มอ่อมไก่แซ่บแซ่บ อ่อมไก่ อ่อมไก่เหนียวบ้านเฮา แซ่บจ้ามาเด้อ มาเด้อกินข้าวนำกัน หุงข้าวกล้อง ขัวไข่ ใส่ส้มปลา แซ่บคือเก่า เบื่อทอดก็เลยมาขัวใส่ไข่ แซ่บคัก เผ็ดเผ็ด อ่อมไก่ ใส่บวบ แซ่บ แซ่บแซ่บ กระเทียม ไก่ ไก่ซุปเปอร์ฮวน เหนียวคือไก่บ้านบ้านเฮาล่ะจ้ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้ยแซ่บไป คิดฮอดบ้าน อยู่เมืองนอกได้กินส่ำนี้กะ แซ่บบักคักแล้วจ้า คั่วไข่ ใส่ปลาส้มแซ่บแฮง อากาศร้อนๆบ่แม่น อากาศหนาวๆ กินแกงอ่อมร้อนๆ ข้าวร้อนๆ อู้ แซ่บจ้ะ เนี่ย ต้องได้จับแหนเลยจ้ะ มันเหนียวเลยจ้ะเด้อ แซ่บ เนื้อเพิ่นนี่สิคือไก่บ้านบ้านเฮาเลยจ้ะ พ่อใหญ่บอกว่า เป็นไก่ที่ไข่เสร็จแล้วที่เขาเลี้ยงอยู่ที่ แบบว่าปล่อยตามธรรมชาติไหมจ้ะ เนื้อมันเลยคือไก่บ้าน เหนียว เนื้อหอม เหลืออยู่จ้ะ สิต้มยำกินจ้ะ แต่ต้องต้มโดนๆ จักหน่อย เหลือส่วนน่ะ ส่วนอกมัน ขากับปีก แล้วตีเอามาอ่อมเบิดแล้ว อ่อมใส่บักบวบ แซ่บคัก ส้มปลา คั่วใส่ไข่ก็แซ่บ บ่มีแดด อากาศเอาแน่เอานอนบ่ได้แล้วจ้ะ แดดบ่มีจั่งซี้ อยู่ๆ ก็ฝนตก บ่มีหมู่กินข้าว บางเทื่อก็เปิดคลิปหมู่กินนำ กินนำกัน <laughs> เปิดคลิปหมู่ผู้ใดกินเป็นตาแซ่บมา เปิดเบิ่งเพิ่นเจ้าของก็นั่งกินเป็นนำแซ่บ <laughs> อยากกินเผ็ดๆ เลย หั่นบักพริกใส่บักหลาย แซ่บๆ อันนี้หอม หอมแซ่บ กินผลไม้ต่อจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย